สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนะบันๆด้านกีฬาฟุตบอลครับ ก็มา คุยถึงฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา แชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้ก็ต้องบอกว่า เต็งหนึ่งทุกปีนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็ยังรักษาผลงานอัน ยอดเยี่ยมเอาไว้ได้นะครับแม้ว่าต้นฤดูกาลจะดูกระท่อนกระแท่นนะครับ แพ้นัดเปิดฤดูกาลนะครับ แต่หลังจากนั้น แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ เข้าเบรกแบบ maximum break นะครับเรียกว่าตบแดงดำแดงดำอย่างต่อเนื่อง เมื่อคืนนี้ก็ เฉือนเอาชนะเชลซีไปได้1-0นะครับ ต้องบอกว่าเป็นการโชว์ความเขี้ยวอีกครั้งหนึ่งของซิตี้ เกมก็คล้ายๆกับนัดแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ก็คือเบียดกันไปต่างฝ่ายต่างพยายามหาโอกาส แต่สุดท้ายครับซิตี้ก็มักจะมีทีเด็ดมีความคมนะครับ จบสกอร์ได้เมื่อคืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ ไม่ใช่กองหน้าที่ทำประตูนะครับ แต่เป็นเควินเดอบรอย ที่สลัดหนีตัวประกบแล้วก็ลากเข้าไปยิงแบบ เรียกว่าผีจับยัดก็ว่าได้นะครับ นาทีที่ 70 พอดีพอดี เรื่องแชมป์ก็คงต้องพักไว้อย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเชลซีหรือแฟนลิเวอร์พูลตอนนี้คือ เรื่องของพรีเมียร์ลีกปล่อยให้มันเป็นไปตาม โปรแกรมของมันนะครับ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด เพราะว่าแชมป์ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในมือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แทบจะ 100%แล้ว เหลือเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นแหละครับนะลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่าซิตี้อยู่ 2 นัด แต่ตามหลังไปแล้วถึง 14 คะแนนนะครับ ส่วนเชลซีเนี่ยตามหลัง 13 คะแนน นะครับ ก็ นั่นคือเรื่องของแชมป์นะครับ ส่วนอันดับรองลงมานะครับ ทีมอันดับรองลงมาเนี่ยเมื่อคืนยังไม่มีทีมไหนได้ลงเล่นนะครับเวสต์แฮมก็จะแข่งคืนนี้กับลีดส์ลิเวอร์พูลก็จะแข่งคืนนี้กับเบรนท์ฟอร์ด ส่วนสเปอร์กับอาร์เซนอลก็เลื่อนนะครับ มีเพียงแค่วูฟแฮมตันที่เล่นแล้วชนะไปก่อน นะครับ แต่พอคู่ดึกเนี่ยนะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่มีโรนัลโดไม่มีแรดฟอร์ด ป็อกบาลุคชอแม็กควายนะครับที่ไม่ได้ลงเลยไม่มีชื่อเลยนะครับแฮร์รี่แม็กควายมีชื่ออยู่ที่ซุ้มม้านั่งสำรองแต่ก็ไม่ได้ลง นะครับ รวมถึงนักเตะค่าตัวแพงอย่างเจดอนซานโชก็ลงมาเป็นตัวสำรอง แมนยูขึ้นนำ 2-0 ครับจากบรูโน่แฟร์นันส์ไม่ว่าจะเป็นลูกยิง นาทีที่ 6 แล้วก็ลูกยิงทิ้งห่าง 2-0 ในช่วงครึ่งหลัง แต่ไม่รู้ว่าแมนยูเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือก่อนที่แมนยูจะได้ประตู 2-0 เนี่ย สตีเฟนเจอราร์ดกำลังจะส่งฟิลิเป้คูตินโญ่นักเตะที่ยืมตัวมาจากบาร์เซโลนา เปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนยูนิฟอร์มและกำลังจะลงสนามนะครับ ที่ไหนได้ครับกองหลังก็จ่ายกันพลาดนะครับแซนซงจ่ายคืนหลังไม่ดี ก็โดนเฟร็ดฉกไปแล้วก็จ่ายต่อให้บรูโน่แฟร์นันด์ยิงเช็ดคานเข้าไปนะครับ 2-0 ในช่วงประมาณสัก นาทีที่ 67 นะครับ หลังจากนั้นเจอราร์ดก็เอาคูตินโญ่ลงมา พอคูตินโญ่ลงมามันกลายเป็นว่า นักเตะของวิลล่าเนี่ยนะครับโดยเฉพาะตรงกลางก็คือบรุนเดียนะครับบรุนเดียหรือบูอินเดียเนี่ย 45 นาทีหลังออกสตาร์ทมาเนี่ยบูอินเดียทำผลงานโดดเด่นมากนะครับขับเคลื่อนบอลรับบอลจากกองหลังเชื่อมไปกองหน้าพยายามเซตเกมรุกมีโอกาสจบสกอร์ด้วยเปิดให้เพื่อนลุ้นทำประตูด้วยแต่ยังดูขาดอะไรนิดๆหน่อยๆกึกกึกกักกัก จนแซนซงนะครับหมายเลข 8 ทำผิดพลาดแล้วเจอราร์ดก็ถอดออกก็เอาคูตินโญ่ลงมา ทีนี้พอคูตินโญ่ลงมาเนี่ย มันกลายเป็นว่าตัว ที่ไปกับบอลได้ดีจ่ายบอลแม่นเล่นบอลดีของวิลล่าเนี่ยมันมี2คนก็คือมีบุยเดียอยู่แล้วคนหนึ่งแล้วก็ได้ฟิลิเป้คูตินโญ่ลงมานะครับ แล้วประตูตีไข่แตกของวิลล่าเนี่ยก็ ใช้เวลาประมาณ10นาทีจากที่โดนแมนยูยิงห่าง 2-0 นะครับ เป็นทางด้านของจาคอบแรมซี่ที่ ยิงเข้าไป ลูกนี้ถ้าเราดูแบบผิวเผินนะครับตอนผมพากย์เสียงเนี่ยก็ ดูเหมือนว่าฟิลิเป้คูตินโญ่เป็นคนแอสซิสต์นะครับ เพราะว่าบอลมันถูกถ่ายมาจาก น่าจะเป็นชูบูเวก้านะครับตัวสำรองอีกหนึ่งคน นะครับเล่นชิ่งมาถึงคูตินโญ่แล้วคูตินโญ่ก็อยู่ในเขตโทษทางด้านซ้ายนะครับกำลังโยกหาช่องว่างแล้วเฟร็ดเนี่ย มาจิ้มก่อนนะครับไปดูไฮไลท์หลายๆครั้งเราจะเห็นว่าเฟร็ดเนี่ยเป็นคนจิ้มบอล พอจิ้มบอลเนี่ยมันจิ้มไปตรงปากประตูตัวเองแล้วมีจาคอบแรมซี่อยู่ตรงนั้นพอดีนะครับถ้าเราดูแบบผ่านๆดูไม่ได้ละเอียดมากเนี่ยก็จะมองว่าเป็นคูตินโญ่ทำแอสซิสต์นะครับแต่จาคอบแรมซี่ก็ยิงคมมากนะครับผ่านมือ DKR ที่ก่อนหน้านั้นก็เซฟมา 3-4 หนแล้วนะครับจะทั้งนั้นเลย DKR นะครับเป็นประตูตีไข่แตกของวิลล่านะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับมันยังพีคไม่สุดเมื่อ ให้หลังอีก 5 นาทีนะครับวิลล่าพาร์คก็เสียงดังกระหึ่มขึ้นมาอีกครั้งนะครับเมื่อ จาคอบแรมซี่นะครับจ่ายให้กับฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับคือวิลล่าเนี่ยขึ้นมาทางกราบซ้ายกันโอ้โหทำสวยมากนะครับแล้ว แรมซี่เป็นคนทะลุเข้าไปในเขตโทษตบผ่าน มีเนมันยามาติชพยายามวิ่งมาก็ไม่ทันนะครับแล้วพอแรมซี่เปิดผ่านหน้าปากประตูไปราฟาเอลวารานนะครับ ก็น่าจะเป็นคนที่สไลด์พุ่งขวางบอลเอาไว้แต่กลับไม่ถึงบอล เมื่อไม่ถึงบอลคูตินโญ่มาเสาสองครับก็ชาร์จจ่อๆเข้าไปเป็น 2-2 โอ้โหตอนนั้นต้องบอกว่า โมเมนตัมมันเหวี่ยง มาทางฝั่งของวิลล่าที่มองถึงชัยชนะได้เลยนะครับ แต่ก็สุดท้ายท้ายสุดครับทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบไปด้วยสกอร์2-2 และนั่นทำให้โอกาสลุ้น top four ของแมนยูเนี่ยทีแรกเนี่ยดูเปล่งประกายมากนะครับคือถ้าเก็บ3แต้มได้เนี่ยโอ้โหจะตามหลังเวสต์แฮมอันดับ4แค่3คะแนนแข่งน้อยกว่าด้วย แต่ที่ไหนได้ครับโอ้โหมาโดนลูกทีเด็ดของ ฟิลิเป้คูตินโญ่เข้าไปก็ต้องเรียกว่าหงายเงิบกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนคู่อื่นๆที่จบลงไปนะครับ นอกจากซิตี้ เชลซีวิลล่ากับแมนยูที่ผมพูดถึงนะครับ ก็เป็นกลุ่มหนีตายที่ต้องบอกว่า ออกหมัดกันรัวๆซัดกันอีลุงตุงนังครับ ตอนนี้บ๊วยเปลี่ยนมือนะครับ ไปดูผลกันหน่อยนะครับไบรตันเสมอกับคริสตัลพาเลซ 1-1 นะครับ นิวคาสเซิลเสมอวัตฟอร์ด 1-1 นะครับ นี่คือทีมหนีตายนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยในช่วงตลาดหน้าหนาวได้เตะมา 2 คนนะครับ ได้คริสวูดมาจากเบอร์ลี่ ได้คีแรนทริปเปียมาจากลาลิก้าสเปน แอตมาดริดหรือเปล่า หรือจากอะไรจำไม่ได้ละ นะครับคีแรนทริปเปียก็ถือว่าเป็นการย้ายตัวแบบ เซอร์ไพรส์เหมือนกันถ้าดูว่าย้ายจากทีมจากสเปนที่ดูมีอนาคตกว่านะครับมาช่วยนิวคาสเซิลหนีตายเนี่ยนะครับแต่ถ้ามองถึงอนาคตนะครับถ้าทริปเปียมองว่าเอาได้กลับบ้านเกิด ได้กลับมาเล่นในอังกฤษนะครับอาจจะ รักษาฟอร์มในการที่จะไปเล่นทีมชาติอังกฤษกับ ฟุตบอลโลกได้อะไรแบบนี้นะครับ รวมถึง การ มาในช่วงนี้นะครับก็น่าจะเป็นการ ก็เรียกว่าอะไรล่ะมาช่วยนิวคาสเซิลสร้างฐานก่อนในการที่จะสร้างอาณาจักรขึ้นมานะครับก็ อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับรวมถึงค่าเหนื่อยด้วยนะรวมถึงค่าเหนื่อยที่อาจจะได้เยอะด้วยนี่ผมไม่ได้ตาม นะครับก็นิวคาสเซิลเสมอวัตฟอร์ดไป 1-1 ก็แม่เกือบจะชนะอยู่แล้วนะครับนะ ส่วนอีกหนึ่งคู่ที่ต้องบอกว่าแหมสกอร์ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์หน่อยแต่ก็ดูจาก ที่ว่าเซอร์ไพรส์ไม่ใช่อะไรนะครับนี่นอริช ชนะเอเวอร์ตัน 2-1 นอริชนี่เราก็เห็นนะอย่างตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมนะครับเอาดีนสมิธอดีตผู้จัดการของวิลล่ามาคุม นะครับแต่ตัวผู้เล่นมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากอาจจะมีเรื่องของรูปแบบการเล่นความกระตือรือร้นที่เพิ่มขึ้นมาจากช่วงต้นของฤดูกาลนะครับ มาเจอกับเอเวอร์ตันของเบนิเตสที่แม้ว่าผลงานก็ไม่ได้แตกต่างกันแต่ว่าตัวผู้เล่นของเอเวอร์ตันเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาครับกองหน้านี่ได้ทั้งโดมินิก เคเวิร์ตเลวินริชาร์ลิซอน อังเดรโกเมสอะไรพวกนี้เริ่มทยอยกลับมาแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่า โดนนอริชเจ้าถิ่นทิ้งห่างไปถึง2-0นะครับก่อนที่ริชาร์ลิซอนจะมาจักรยานอากาศตีไข่แตกในช่วงครึ่งหลังแต่ก็ไล่ไม่ทันนะครับแพ้ไปทำให้ตอนนี้เนี่ยบ๊วยของตารางเปลี่ยนมือแล้วนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับวูฟแฮมตันก็ต่อสู้เพื่อพื้นที่ยุโรปนะครับเปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตันไป3-1 ก็ยังดีที่แมนยูยังเสมอได้นะครับไม่งั้นเมื่อคืนเนี่ยจะมีคะแนนเท่ากับวูฟเลย ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าบ๊วยคือทีมอย่างเบอร์ลี่ที่แข่งน้อยกว่าเพื่อนนะครับแข่งไปแค่17นัดเพราะว่าเลื่อนบ่อยนะครับสัปดาห์นี้กับเลสเตอร์ก็เลื่อนนะครับ รองบ๊วยเป็นนิวคาสเซิลแล้วก็นอริชกระโดดขึ้นมาอยู่อันดับ18นะครับโอ้ก็ต้องบอกว่า ท้ายตารางซัดกันนัวนะครับไหนจะมีวัตฟอร์ดอันดับ17ลีดส์อันดับ16เอเวอร์ตันอันดับ15นะครับเบรนท์ฟอร์ดอันดับ14แอสตันวิลล่าอันดับ12นะครับ เซาท์แฮมป์ตันคริสตัลพาเลซนะครับรวมถึงเลสเตอร์เนี่ยนะครับที่มี 25 คะแนนต่ำลงมาเนี่ยผมว่าอยู่ในข่ายที่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นทั้งสิ้นนะครับเรียกว่าถ้าฟอร์มหลุดแบบ 4-5 นัดติดเนี่ยรับรองงานเข้าแน่นอนนะครับอ่ะนี่คือ บทสรุปของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนะครับมีอะไรให้พูดถึงโดยเฉพาะการเปิดตัว ของฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับในนามนักเตะยืมตัวมาร่วมทัพ กับสตีเฟนเจอราร์ดอดีตพี่ใหญ่ในค่ายหงแดงนะครับ เดี๋ยวนัดต่อไปเนี่ยวิลล่าน่าจะมีคิวเจอกับเอเวอร์ตันนะครับก็เรียกว่าเจอราร์ดจะได้เจอกับอดีตนายเก่าอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็คือราฟาเอลเบนิเตสในสมัยที่ เจอราร์ดเป็นคู่หูกับเฟอร์นันโดตอเรสน่าจะได้ปะทะฝีมืออีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านั้นวิลล่าเองก็เคยปะทะเจอราร์ดก็เคยได้ปะทะฝีมือกับเบรนแดน โรเจอร์สมาแล้วอดีตผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลนะครับ อ่ะเดี๋ยว ในช่วงบ่ายเราจะมาคุยถึงเกม ระหว่างลิเวอร์พูลกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับถึงความพร้อมของหงแดงนะครับคลิปนี้พูดถึงบทสรุปฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับคืนนี้เจอกันช่วงพากย์เสียงไทยอีสานนะครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่สเปอร์กับอาร์เซนอลเลื่อนนะครับ 5 ทุ่มครึ่งก็เลยไม่ได้พากย์เสียงนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในช่วงสัปดาห์หรือว่าโปรแกรมนัดต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ